สวัสดีคนดูครับ สวัสดีนะครับปาร์คนะครับ และนี่อยู่รายการปาร์คจะรีวิวทุกอย่างนะครับ สัปดาห์นี้อยู่กับการรีวิวหนังยาวๆ แล้ววันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง The Movie โคนันนะครับผม The Movie ยี่สิบสี่ นะครับ กระสุนสีเพลิงเพิ่งไปดูมา เมื่อวันที่มันเข้าเลยวันที่เก้าธันวาคมเลยบอกเลยดูเสร็จแล้วแบบที่ปาร์คถ่ายคลิปลงนี่คือแบบอื้อหือแบบ มันคันปากจริงๆครับ วันนี้ได้พูดแล้วนะครับ คือพอขอพูดถึงเรื่องภาพก่อนเลยอย่างแรกเลยครับ เป็นภาพการลวดลายการวาดภาพ ภาพสวยครับ ภาพนี้ภาพสวยกว่าภาคที่แล้ว ภาคที่แล้วเมื่อสองปีที่แล้ว ศึกชิงอัญมณีสีครามนะครับ ที่เกิดขึ้นที่สิงคโปร์นะ ภาคนี้คือแบบสวยมากสวยกว่าภาคที่แล้วเยอะคือต่างชั้นกันเลย แล้วก็ฉากแอคชั่นภาคนี้เวอร์วังมากอ้าวไอ้เหี้ยพูดถึงภาพอยู่ไปฉากแอคชั่นทำไมเอาตัดไปก่อนโอเค ภาพสวยมากภาพสวยกว่าภาคที่แล้วที่ผ่านมาที่ปั๊บไปดูเมื่อสองปีที่แล้วคือภาคนี้แบบยอมรับเลยว่าสวยภาพสวยคือเอาง่ายคือเหมือนมันติดช่วงโควิดด้วยเขาเลยอาจจะมีเวลาทำมากขึ้นก็เป็นไปได้จริงๆแต่ว่ายอมรับว่าภาคนี้ภาพสวยมากคือโดนใจอะภาคนี้คืออย่างแรกคือโดนใจแล้วอย่างที่สองครับส่วนส่วนเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยบอกเลยว่าเนื้อเรื่องดูเข้มข้นดูโอเค ดูสนุกดูสนุกกว่าภาคที่แล้วภาคนี้ยังดูแบบเข้มข้นสนุกสนานฉากแอคชั่นยังเวอร์วังอ่ะพูดแล้วฉากแอคชั่นภาคนี้ยังเวอร์วังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนยังเอ่อยังแอคชั่นมัน เวอร์วังอลังการเชื่อไหมนั่งดูแบบตัวโก่งแบบเชื่อลุ้นยังคือยังต้องลุ้นน่ะ คิดเอาแล้วกันยังต้องลุ้นแล้วเนื้อเรื่องภาคนี้มีความลักษณะแบบซับซ้อนคดีคือมีความซับซ้อนเฮ้ยทำไมคนร้ายมันต้องทำอย่างนี้วะทำไมไอ้เหี้ยคนร้ายคนไหนมันมีการเอาเรื่องอดีตมาปฏิปต่อกับปัจจุบันและเอาปัจจุบันไปปฏิปต่อกับอดีตคือนั่งดูแล้วแบบคิดตามแบบเหี้ยทรมานสมองมากอะ คือปวดหัวคือดูดูอะไปนั่งดูอะเชื่อไหมปวดหัว คือแบบไอ้เหี้ยไอ้แม่งไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยพอมาเฉลยตอนจบไอ้เหี้ยเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยโอเคเลยเฮ้ยเหี้ยมันมันใช่เหรอวะ คือแบบ คือตกใจอะเอาจริงคือแบบไอ้เหี้ยมันใช่เหรอเฉลยตัวร้ายมามันใช่เหรอวะเหี้ยมันจริงเหรอเหี้ยคือผมดูแบบที่ป๊าดูแล้วแบบไอ้เหี้ยแม่งเดายากครับภาคนี้คดีนี่คือเดายากมากสำหรับปานะปาเดาไม่ได้เลยก็คือไม่มีภาคไหนแม่งเดาได้สักภาคเลยแต่ภาคนี้คือเป็นคดีที่แบบมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนนิดๆหน่อยๆแต่มีความเดายากว่าทำไมตัวร้ายมาถึงทำเหตุการณ์อย่างนี้ทำคดีอย่างนี้เกิดขึ้นก็สุดท้ายเรารู้แล้วครับว่าเพราะอะไรนะโอเคส่วนเรื่องต่อมาครับเรื่องที่สาม เรื่อง นักพากย์รับเชิญก็จะมีน้องมินตันนะครับผมคนที่หนึ่งอ่าแขกอ่ามินตัน น้องมินอ่าไม่ใช่พี่มินตันเออเรียกพี่ก็ได้เรียกพี่ดีกว่าเขาน่าจะเป็นพี่เราเป็นพี่มินตันนะครับก็การพากย์ของเขาก็ยังดูแบบให้เรียกว่าไงเนี่ยยังแบบเสียงอาจจะโดดไปนิดนึงอาจจะมีการปรับโทนเสียง อาจจะไม่ลงล็อกเท่าไหร่ก็การพากย์ก็ยังโอเคยังถืออยู่ในระดับโอเคนะครับถือว่าฝึกกันได้มีเวลาเตรียมตัวเยอะ สำหรับพี่มินตันดูแล้วผมชอบโอเคถือว่าไม่ไม่ไม่ได้ติแต่ก็โอเคมีอาจจะมีเวลาเตรียมตัวได้มากกว่านี้ แต่ก็ถือว่าทำมาขนาดนี้ถือว่าก็โอเคส่วนอีกคนนึงนะครับพี่เจมส์ เจ ซี บี นั่นเองนะครับก็การพากย์ในครั้งนี้นะครับที่บอกเลยว่าผมโดนใจมาก พากย์ได้ดี ฟังแล้วแบบไอ้เหี้ยเสียงพี่เหรอ คือตอนจบนะครับก่อนนะตอนจบอ่าตอนจบตอนใกล้จะจบที่จับคนร้ายเนี่ย ก่อนห้านาทีสุดท้ายบอกเลยสะบั้นอารมณ์ได้ดีมากๆการพากย์ที่ใส่อารมณ์ได้ดีแต่ว่าตอนตอนที่แบบวากออกมาเนี่ยน่าจะมีอารมณ์ที่แบบ สูงขึ้นนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่าพี่เขาถึงอารมณ์ได้ดีมากๆในคราวนี้นะครับผมบอกเลยถือว่าดีมาก อารมณ์ดี ไม่ใช่แบบร้องพากย์ไปแล้วหัวเราะไปไม่ใช่นะคือโอเคการพากย์ดี การให้อารมณ์สูงดีคือไปกันได้ดีโอเคดีมากทุกอย่างดีหมดบอกเลยครับว่าภาคนี้ เอฟ บี ไอ เป็นจุดตัวเด่นมาก เนาะแล้วก็ไฮบาระไอนะครับบอกเลยครับว่าเด่นจริงๆเด่นแบบอุ้ยเด่น เป็นรองเลยถ้าถ้าพูดถึง F เอฟ บี ไอ นี่ก็รองก็ไฮบาระนี่คืออันดับที่สามที่รองมาเป็นตัวช่วยโคนันที่ภาคนี้ถ้าไม่มีนางบอกเลยโคนันมีสิทธิ์พลาดได้เหมือนกันแต่ภาคนี้มันซับซ้อนตรงที่แม่งวางแผนกันดีมากหัวพูดโดยรวมเลยนะ เชื่อป่ะ คือมึงทำอะไรอ่ะมึงวางแผนกันแล้วแล้วมึงอยู่ดีมึงคำนวณผมชอบฉากหนึ่งฉากไล่ล่าจับคนร้าย คือแม่งแบบสุดคือแม่งแบบสุดสุดมากฉากไล่ล่าจับคนร้ายแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งเอา เอาการวางแผนของหมากรุกอะมาใช้อ่ะคือแม่งแบบไอ้เหี้ยผมคิดผมนั่งดูนี่ตอนนั้นผมคิดนะไอ้เหี้ยมันไม่น่าเป็นไปได้หรอกคนร้ายอะไรมันจะคือมึงจะเดาอะไรแม่นคือสุดท้ายแม่งมาแม่งเป๊ะมากการจับแม่งเจอเหี้ยแบบดีมาก คือแบบโอ้โหแม่งคือเวอร์มากคือแบบดูแล้วไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเก่งมากอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงเป็นระดับโลกได้เลยนะอย่างเงี้ยคือสมองมึงฉลาดมากมึงเก่งมากมึงไปสู่ระดับโลกได้เลยจริงๆแบบโอ้โหมึงเก่งไอ้เหี้ยมึงคิด มึงสามารถวางแผนปุ๊บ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 จับคนร้ายได้อ่ะคือไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นแบบไล่ตามเหมือนตำรวจอ่ะไม่ต้องแค่ไปดักหน้าดักหลัง ทำตามที่เขาพูดคือได้หมดเลยครับแบบโอ้โหแม่งสุดติ่งจริงๆภาคนี้คือ ดูแล้วผมมองรู้สึกว่ามีความฉลาด คือตัวละครโชว์มันสมองที่ชัดมากและดีมากผมมองเลยว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยโชว์ ความ ความฉลาดตัวเองมาได้ดีที่สุดผมมองแล้วผมประทับใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะผมชอบมากโอเคแล้วส่วนภาคนี้เป็นภาคที่ The Movie ยี่สิบสี่ นะครับผมก็อย่าลืมไปรับชมกันนะครับตอนนี้ก็คือเข้าโรงแล้วนะครับวันนี้วันที่สิบที่ผมพูดคือวันที่สิบคือวันศุกร์นะคลิปนี้ลงวันเสาร์เนาะ ก็อย่าลืมไปดูนะครับโคนันเดอะมูฟวี่ ยี่สิบสี่ ตอนกระสุนสีเพลิงนะครับผมก็อย่าลืมไปรับชมกันนะครับที่ เอส เอฟ ทุกสาขาหรือเปล่า ไม่รู้ ผมดูที่ Jazz Urban ศรีนครินทร์นะผมไปดูมาแล้วนะครับผมส่วนแฟนคลับของโคนันก็อย่าลืมไปดูกันนะครับป๋าก็ดูแล้วภาคนี้ป้าขอรับประกันว่าถูกใจรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชอบมากๆ ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับภาคนี้ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ